เจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายวันนี้พระอาจารย์ก็จะได้อัญเชิญพระพุทธรูป พระพุทธรูปปางนาคปกที่พระอาจารย์ตั้งใจไว้ว่าจะเอามาเป็นพระประธานที่ลานพญานาคเอาไว้ให้คนมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมตอนนี้ก็กำลัง จอดเล็กจอดธงจอดฐานเพื่อให้มันมาตรฐานตอนนี้พระพุทธรูปเราก็อยู่ตรงนั้นนะโยมนะอยู่ตรงนั้นเราเอามาแล้วแล้วก็จะเอาเครนนี้ เอาเครนน้ำหนัก50 ตันนี้ยก แล้วก็ เอายกมาวางนี้ส่วนองค์นี้เราก็จะเอาเข้าไปเป็นพระประธานในศาลา ส่วนตอนนี้เรากำลัง ให้เร่งให้ญาติโยมญาติธรรมที่เป็นในช่างเร่งทำเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันที่21นี้เราจะมีงานพระป่าและก็ งานพุทธาภิเษกนะวันที่21กันยายนนี้นะเราก็จะมีพระป่าและก็พุทธาภิเษก เหรียญทเวสสุวรรณด้วยแล้วก็ งานทำบุญกุศลแล้วละพูดง่ายๆก็คืองานปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมนะเนาะแล้วก็มีญาติโยมญาติธรรมที่มานั่งรอเพื่อที่จะสวดมนต์กับพระอาจารย์เนี่ยสาเหตุที่พระอาจารย์ต้องสร้างก็เพราะว่านี่แหละญาติโยมญาติธรรมมารอสวดมนต์มารอปฏิบัติธรรมมารอรักษาศีลมารอทำบุญทำกุศลก็เยอะเพราะฉะนั้นแล้วพระอาจารย์ก็อยากจะให้โยมทุกคนทุกท่านไม่อยากให้ตกขบวนบุญนี้มาร่วมด้วยช่วยกันคนละ5 บาท 10 บาทหรือตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา ก็ร่วมด้วยช่วยกันโยมไม่อยากให้ตกขบวนบุญนะเพราะว่าอะไรบุญนี้ สร้างพระพุทธรูปนี่พระพุทธรูปขึ้นชื่อว่าเป็น ตัวแทนหรือว่าเป็น องค์แทนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าฉะนั้นแล้วพระอาจารย์ก็อยากจะขอเชิญชวนศรัทธานาบุญศรัทธาญาติโยมได้ร่วมด้วยช่วยกันตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา5 บาท 10 บาทก็สามารถร่วมได้นะโยมนะเป็นสะพานบุญด้วยกันนะวันนี้ก็ให้นายช่างเขาทำเนาะเพราะฉะนั้นแล้วโยมนะถ้ามีโอกาสมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าดอนบ้านเถื่อนอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะพระญาติโยมทั้งหลายนี่ก็คือตอนนี้พระอาจารย์กำลังให้นายช่างเอาปูนมาเทด้านบนคือเป็นทำ สถานที่ปฏิบัติธรรมละตอนนี้เราปกติพระอาจารย์ก็จะถ่ายแค่ด้านหน้าวันนี้ขอถ่ายด้านหลังมุมหลังรถเครน50 ตันกำลังยื่นปูนจากตรงนั้นขึ้นมาตรงนี้ โอ้โหถ้าทำเสร็จนี่พระอาจารย์รับประกันว่ายิ่งใหญ่อลังการเดี๋ยวมาดูใกล้ๆอ้าว พระพุทธรูปที่เรากำลังว่าจะเอามาเป็นพระประธานตอนนี้มาถึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆสิคือ นี่ก็คือพระพุทธรูปที่เราจะเอามาเป็นพระประธานที่ลานปฏิบัติธรรมเราตอนนี้ใหญ่มากมาถึงแล้วนะมาถึงแล้วทะเบียนรถก็สวยด้วยทะเบียนรถก็สวยด้วยเดี๋ยวเรา